ดวง7วันเกิดประจำวันที่ 31 มกราคม 2569 วันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ การงานจะโดดเด่นด้วยจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์นำมาซึ่งไอเดียใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จอย่างงดงาม ในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความโรแมนติก และความหวานซึ้ง การเปิดเผยความรู้สึกดีๆ จะทำให้คุณและคนรักรู้สึกตื่นเต้น และมีความสุขร่วมกัน สีเขียวและสีฟ้าจะเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมด้านรายได้ การค้าขายและผลกำไรต่างๆ ให้เพิ่มพูนยิ่งขึ้น ทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นทิศมงคลที่ช่วยเสริมสร้าง พลังอำนาจ วาสนา และบารมี ทำให้เป็นที่เคารพยำเกรงของผู้คน ช่วงเวลาที่เป็นมงคลของคุณ คือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีและ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาสำหรับคนเกิดวันอังคาร การงานในวันนี้อาจต้องใช้ความอดทนและความพยายามเป็นพิเศษ ซึ่งจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและได้รับการชื่นชมจากผู้อื่นอย่างแน่นอน ด้านความรักอาจต้องใช้เวลาและความอดทนในการประคับประคองความสัมพันธ์ เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัยและพร้อมที่จะพัฒนาชีวิตคู่ร่วมกันต่อไป สีน้ำตาลจะเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมด้านโชคลาภและทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างลุล่วงไปได้ด้วยดี ส่วนทิศใต้จะช่วยเสริมเรื่องความรักและทำให้ได้รับความเมตตาอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ในหลายด้าน ช่วงเวลาที่เป็นมงคลสำหรับคุณคือ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธวันนี้การงานจะมีความก้าวหน้ารวดเร็วด้วยโอกาสที่ดี ขอให้คุณเตรียมตัวให้พร้อมและกล้าที่จะเสี่ยงกับสิ่งใหม่ๆเพื่อคว้าความสำเร็จ ด้านความรักกำลังก้าวหน้าและน่าตื่นเต้น ควรเปิดใจรับความรักและสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง สีดำและสีเทาเป็นสีนำโชคที่จะช่วยเสริมธุรกิจให้มีลาภผลกำไร และนำโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมาให้ ทิศตะวันตกเป็นทิศมงคลที่จะช่วยด้านความรักความสัมพันธ์ และอาจทำให้คุณได้พบเจอคนที่ถูกใจแบบไม่คาดฝัน ช่วงเวลาที่เป็นมงคลของคุณคือ 7 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จ และได้รับการยอมรับนับถือจากความรู้ความเชี่ยวชาญที่ลึกซึ้งทำให้คุณเป็นที่เชื่อถือและได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวาง ในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์จะลึกซึ้งและมีคุณค่าทางจิตใจ ทำให้คุณรู้สึกเติมเต็มและมีความสุขในชีวิตเป็นอย่างมาก สีเหลืองและสีทองเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมด้านความรัก ความประทับใจและจะทำให้มีผู้คนคอยให้การสนับสนุน ทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นทิศมงคลที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จด้านการเงิน การค้าขาย และการต่อรองต่างๆให้ได้ผลลัพธ์ที่ดี ช่วงเวลาที่เป็นมงคลสำหรับคุณ คือ 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา และ 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา วันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ความยุติธรรมและความเที่ยงตรง จะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้คุณเป็นผู้นำที่ดี และได้รับความไว้วางใจจากทีมงาน และผู้ร่วมงานทุกคนอย่างเต็มเปี่ยม ด้านความรัก ความซื่อสัตย์และการให้เกียรติซึ่งกันและกัน จะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และมั่นคงในระยะยาว สีแดงและสีแสด เป็นสีนำโชคที่จะช่วยเสริมสร้างผลสำเร็จ ชื่อเสียง และนำพาโชคลาภมาให้ ทิศเหนือเป็นทิศมงคลที่ช่วยเสริมการค้าขายทั้งภายในและต่างประเทศ รวมถึงโชคลาภจากการเสี่ยงดวง ช่วงเวลาที่เป็นมงคลของคุณคือ 7:30 น.ถึง 9:30 น.และ 15 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ผู้ที่เกิดวันศุกร์การงานของคุณจะเติบโตและประสบความสำเร็จได้ ด้วยการนำประสบการณ์เก่าๆมาประยุกต์ใช้ทำให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และบรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ด้านความรัก ความทรงจำที่ดีร่วมกันจะช่วยสานสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย และมีความสุขในการใช้ชีวิต สีม่วง และสีแดงเป็นสีนำโชค ที่จะช่วยเสริมเรื่องความรัก ให้คุณสมหวังในรัก และเป็นที่ชื่นชอบของคนรอบข้าง ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เป็นทิศมงคลที่ช่วยเสริมความสำเร็จในการสอบแข่งขัน และการเลื่อนตำแหน่ง ช่วงเวลาที่เป็นมงคลสำหรับคุณ คือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกา และ 14 นาฬิกาถึง 16:30 น.สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์การงานวันนี้ ขอให้คุณพักสมองบ้าง แล้วคุณจะมองเห็นโอกาสใหม่ๆรอบตัว ซึ่งจะนำมาซึ่งไอเดียที่สดใหม่ และช่วยให้พร้อมรับมือกับความท้าทายในอนาคตได้เป็นอย่างดี ในเรื่องความรัก การใคร่ครวญและเข้าใจถึงคุณค่าของคนรัก จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณลึกซึ้งยิ่งขึ้น และทำให้ทั้งสองฝ่ายรู้สึกซาบซึ้ง และมีความสุขในการใช้ชีวิตร่วมกัน สีชมพูเป็นสีนำโชคที่ช่วยเสริมด้านการสนับสนุน การอุปถัมภ์และความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง ทิศตะวันออกเป็นทิศมงคลที่นำพาลาภผลกำไรที่ดีจากการค้าขาย และความสำเร็จในการลงทุน ช่วงเวลาที่เป็นมงคลของคุณคือ 8:30 น.ถึง 10 นาฬิกา และ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ คุณจะประสบความสำเร็จอย่างงดงามในการงาน ผลงานของคุณจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง และความพยายามของคุณจะได้รับการชื่นชมและตอบแทนอย่างคุ้มค่า ในเรื่องความรักคนรักของคุณ จะนำพาความอบอุ่น และสดใสมาสู่ชีวิต ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความรักและความเอาใจใส่ซึ่งกันและกันทำให้ชีวิตคู่มีความสุข สีขาวและสีเงิน เป็นสีนำโชคที่จะเสริมพลังบารมี วาสนาทำให้เป็นที่เคารพยำเกรง และนำพาโชคลาภมาให้ ทิศตะวันออกเฉียงเหนือเป็นทิศมงคลที่ช่วยเสริมความรักและมิตรภาพอันดีงาม คุณจะได้รับความช่วยเหลือที่ดีจากมิตรสหาย ช่วงเวลาที่เป็นมงคลของคุณ คือ 5:30 น.ถึง 7:30 น.และ 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา